สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา รีวิวตัวรอกของ ไดว่ากันนะครับ คราวก่อนได้รีวิวไปแล้วของ Shimano ตัวนี้จะเป็น รุ่น ไดว่า รุ่น 4000 ครับ 2B ตัวนี้ราคาก็ ไม่กี่ตังค์เหมือนกัน เล่นได้ แต่ขนาดตัวนี้ ใช้ได้เลยครับสำหรับ ลงทะเลหรือตกปลาใหญ่ไซส์ใหญ่ได้เลย เราจะมาเปิดดูในกล่องกันนะครับ เปิดยากนิดนึง ตัวกล่องตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ผมขึ้นเอ็นไว้แล้ว ตอนแรกว่าจะออกลงทะเลครับ แต่ว่าพอดีเจอ พายุก็เลยเลื่อน นะครับ ตัวเต็มเป็นแบบนี้นะครับของเรียกว่า รุ่น 4,000 นะครับ ใหญ่ ถือว่าใหญ่สำหรับปลาใหญ่เลยทีเดียว เดี๋ยวมาลองมาไข ดูตัวมัน บอดี้ถือว่าแข็งแรง ครับรูปทรงสวย นี่นะครับ ดูชัดๆ ก่อเอ็นไว้แล้ว ที่ตกปลาใหญ่ นี่ครับแต่ยังไม่ได้ลงเลย ตัวนี้ยังไม่ได้ลงทะเลเลยนะครับ ตอนแรกว่าจะไปลงทะเล ลื่นมาก ลื่นมือ เหมาะมือมากนะครับ เดี๋ยวมาดู มาฟังเสียง แต่ว่ารุ่นนี้รู้สึกเสียง จะเบากว่าของชิมาโน่นะครับ อาจจะต้องไปเปลี่ยนกิ่ง นะครับ เวลาปลาลากจะไม่ค่อยได้ยิน หรือว่าเป็นเพราะตัวนี้เปล่าไม่รู้นะครับ เวลาไปซื้ออาจจะต้องเช็คดูหน่อย เพราะว่าถ้าเสียงแบบนี้ ปลาลากเราจะไม่ได้ยินเลย นะครับ ต่อสปูลมาดู นี่นะครับ สภาพ ดูด้านในนะครับ นี่ครับ ด้านในจะเป็นแบบนี้ สวยงาม เหมาะสำหรับเล่นปลาใหญ่โดยเฉพาะ เพราะตัวถือว่าตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มาก ถ้าไปเล่นปลาเล็กดูมันจะไม่เหมาะ ดูมันจะเล็ก เนี่ยเสียงเพราะว่าเสียงมันเบาเกินไปอาจจะต้องไปตั้งกิ่งใหม่ นะครับ ให้มันดังกว่านี้หน่อย เดี๋ยวเป็นเพราะตัวผมก็ตัวที่ผมซื้อมาก็ไม่รู้นะครับ ใกล้จะได้ลงทะเลแล้วครับรุ่นนี้ตัวราคาตัวนี้อยู่ประมาณ ไม่ถึงพันนะครับตอนนี้ หาซื้อมาเป็นเจ้าของกันได้ ไดว่า 4000 2B นี่ครับ สวยงามเหมือนอีกตัวหนึ่ง จบแค่นี้นะครับ